ที่นี่เหรอวะสุพรรณ
นะครับพระเอก
กล้องด้วย
นางเอก
เขาอยู่ในกล้องด้วย
ที่นี่ที่ไหนครับ
ที่นี่ที่ปั๊มน้ำมันที่สุพรรณจ้ะ
โอเคครับ
เรามาแวะฉี่
เราจะไปไหนครับ
เดี๋ยวเราจะไปที่ตลาดสามชุกค่ะตลาดร้อยปีนะคะ
โอเคครับ ดีมากครับ
จะแวะวัดป่าเลยไหว้พระก่อนไหม
แล้วกูหิวอ่ะไปกินตลาดสามชุกเลยแล้วกัน
ก็ไปตลาดก่อนตลาดสามชุกไอ้วัดป่ามันอยู่ก่อนตลาดหรือว่า
ตลาดสามชุกอีก5 ชั่วโมงแล้วก็คือว่ามันจะผ่านวัดป่าก่อนจะไปวัดป่าไหม
ก็วัดป่าก่อนก็ได้
วัดไหว้วัดป่าก่อนละกันเราจะได้เดินทาง
แวะจ้ะป่าเนาะ
สุดยอดครับ อันนี้เราจะไปไหนกันนะครับ วันนี้เราจะไปไหน
แต่งงานน้ำหวานค่ะ
ที่ไหนครับ
ที่ชัยนาทค่ะ
กี่โมงครับ
6 โมงเย็น
โอเคครับ
มาเจอเราที่วัดป่าแวะวัดป่าก่อนเนาะ
เดี๋ยวเราจะไปวัดป่าเรไรนะครับ
สิวขึ้นนี่คืออะไรมันไม่ดี
ชอบพาฉีดหัวล้านอยู่ครับ เพื่อให้มันสะท้อนแสงได้ดีขึ้น มันคืออะไร
ดูสิ
น้ำอะไร
น้ำแร่
อ๋อเหรอ
เป็นยี่ห้อเครื่องสำอางของพวกบ้านนอกใช้อะค่ะจะมีแต่ออเรนทอ
ใช่เราใช้ไม่
ครับสวัสดีครับ เราจะไปวัดป่าเรไรนะครับเนี่ยเพื่อมาไหว้พระ เห่าสิเห่า
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงวัดป่าลิไลแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทาง
มีแฟนนะครับ มีแฟนนะครับ
เราจะเรียกว่าอะไรดีมีผัวแล้ว
โอเคเดี๋ยวอันนี้กูจะเอาไปขึ้นในเว็บ โอ้โห สวยมาก
สวัสดีค่ะทำไมวันนี้คน
อ้าวเฮ้ยลูกปัดหายไปไหนวะ อ๋ออยู่นี่
อะไรนะเขาฮิตหน้ามา
เหมือนมิมเลยอ่ะ เฮ้ยฝาแฝดกันเลยเห็นว่าบอกแล้ว
ใช่ใช่
นี่ครับดูเหมือนไหมครับ
กันหรือเปล่าอ่ะ
เหมือนกันไหมครับเนี่ย
ต้องอยู่ตรงนี้มาถ่ายรูปให้หน่อย
มา
มาถ่ายรูปให้หน่อย
แทนครับ กำลังสนุกสนานกับการถ่ายรูปอยู่นะครับสาวคนนี้ นั่นมิมครับนี่ครับตอนนี้กำลังตั้งวงนินทาอยู่ อันนี้คือวัดป่าเรไรนะครับ เป็นจุด ท่องเที่ยวจุดแรกของ อำเภอ อันนี้อำเภออะไรวะ อันนี้อำเภออะไร อ๋ออำเภอเมืองครับ
อยู่ในวันนี้คดีเรื่องขุนช้างขุนแผน
โอเคครับ
ที่เขาบอกว่านางพิมพ์นะคะสะโพกสุดเสียงสางเนี่ยเข้าประตูโบสถ์อันนี้นะคะต้องตะแคงนะคะเข้าตรงไม่ได้
เพราะอะไรครับ เพราะอะไรครับ
สะโพกสุดเสียงสั่งใหญ่มากอันนี้นะคะ
อ๋อสุดยอด
แล้วเราจะต้องตะแคงด้วยหรือเปล่าเข้าไปตรงๆเลยจ้ะ
นี่ครับ เรือเสียง ระฆังเต็มไปหมด โอ้โหคนเยอะมากครับมีแต่กินทูบ หลวงพ่อโตนะครับอ้าว หลวงพ่อโตอะไรนี่ ครับใหญ่มากครับ นี่ไม่ได้รู้ว่าปลาอะไรครับ ครับพูดเลยครับ ตอนนี้เราอยู่ไหนครับ
ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ตลาดสามชุก
อันนี้ใครเอ่ยครับอันนี้ใครเอ่ย โอ้ยเป้ยนะครับเปย
ลูกปัดล่ะ
ไม่เราพวกพี่เหรอ
ลอง ไม่เป็นไรหิวข้าวไปกินก่อนเอาไม่ใช่ นี่ครับเรามาถึงตลาดสามซุกกันแล้วนะครับ ก็ มาตำแหน่งแรกนะครับข้าวห่อใบเตย ใบห่อใบบัวไม่ใช่ห่อใบเตย นี่ครับ อันนี้นะครับก็เป็นร้านข้าวห่อใบบัวในตำนานนะครับ กินหมดแล้วครับ ไหนลักษณะข้าวห่อใบบัวเป็นไงอยู่ในนี้ครับนี่ครับข้าวห่อใบบัว เหมือนบ้านจางนะครับ แต่ก็อร่อยใช้ได้นะครับ อันนี้เราก็กำลังจะเดินไปที่ร้านอื่นต่อไปครับ นี่ครับกำลังบ้าป้ายครับขอถ่ายป้ายสักนิดนึง ขอถ่ายป้ายสักนิดนึงครับ
แบบว่าไปเรื่อยๆ
นี่ครับ
มายืนอ๋อยืนข้างล่างเหรอ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
พอสวยอยู่ไม่ออก เรียงหนึ่งพอเรียงหนึ่งพอ
อันนี้นะคะขนมดอกจอก
แค่นี้โอ้ นี่นะครับเป็นตลาดร้อยปีนะครับ ไอติมโบราณ นะครับสวยนะ ร้าน บ้านขุนอะไรวะ บ้านขุนจำนงจีนารักษ์นะครับ เป็นอะไรเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกัน
อ๋อกล้องอีกกล้องนึง
ไม่กล้องหันหน้าออกนี่กล้องใครอ่ะ
ไปถ่ายขนมเขาซะงานครับ นี่ครับบ้านขุนจำนงจี ห้ามนำเครื่องดื่มอาหารสัตว์เลี้ยงเข้ามากินในพิพิธภัณฑ์อันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ มันเป็นสภาพตลาด สามชุกเมื่อ สมัยก่อนนะครับ นี่เป็นตู้เย็นโบราณครับ
อายุประมาณ80 ปีครับ
ตู้เย็นนะครับ เป็นตู้เย็นโบราณนะครับ อันนี้คืออาสามาหรือว่ายังไงครับ
เป็นอาสาสมัครครับ
ใครเป็นคนสอนครับ
คณะกรรมการตลาดสามชุกเชิญอนุรักษ์ครับ
อันนี้จริงๆแล้วเป็นบ้านใคร
ขุนจำนงจีนารักษ์
คือใครครับ
เป็นนายอากรบัตรเรียกคนแรกของอำเภอสามชุกครับ และโน้นเป็นประตูปิดกันโจรครับ
ฮะ
จะปิดได้นะครับ
อ๋อ
ปิดไว้นะครับปิดเอาไว้
กันโจร
ครับ
ค่ะเพราะเมื่อก่อนสุพรรณบุรีมีโจรเยอะค่ะ นี่เป็นรูปพ่อตาของท่านขุนนะคะรูปเป็นรูปภรรยาของท่านขุนค่ะ ด้านนั้นเป็นรูปของท่านขุนในวัยหนุ่มค่ะ
ท่านขุนจำนงจริงรักษ์นะครับเป็นนายอากรบัตรเบี้ยคนแรกของอำเภอสามชุกครับ ได้รับการแต่งตั้งนะครับจากรัชกาลที่7ครับให้เป็นขุนจำนงจีนรักษ์นะครับจากที่นา400 ไร่ครับ มีหน้าที่เก็บภาษีอากรนะครับส่งให้ทางรัฐครับ
ด้านนี้เป็นแผนที่กรุงเทพมหานครนะคะ ตอนที่ยังไม่สร้างสะพานพุทธ ด้านนี้เป็นรายชื่อพ่อค้าแม่ค้าในกรุงเทพมหานครนะคะ
เป็นภาษาจีน
ค่ะเพราะว่าท่านขุน
คนเป็นคนจีนครับ
อ๋อ
ที่นี่นะครับท่านขุนเขียนเองนะครับ
อ๋อเหรอครับ อืม
และนี่เป็นภาพหลานสาวของจำนงครับเป็นเจ้าของบ้านคนปัจจุบันครับท่านมอบบ้านหลังนี้นะครับให้กับทำเป็นพิพิธภัณฑ์10 ปีครับตอนนี้ได้มา4 ปีนะครับ
ยังมีชีวิตอยู่
อายุประมาณ72ครับอยู่กรุงเทพครับ
ครับ
ส่วนภาพนี้เป็นลูกสาวของจำนงครับลูกสาวคนนี้นะครับปัจจุบันก็ยังมีชีวิตอยู่ครับอายุประมาณ85ครับที่หลังถัดไปครับ บ้านนี้เป็นห้องนอนของท่านขุนจำนงครับ
ด้านนี้เป็นเอกสารยินยอมที่ให้บ้านหลังนี้เป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ
นอกจากหลังนี้แล้วยังมีหลังอื่นไหมที่เป็นพิพิธภัณฑ์
ก็ จะมีหลังถัดไปก็คือเป็น โรงแรมอุดมโชคค่ะ แต่เขาก็จะเป็นของขายแล้วตอนนี้
คือ คนแถวนี้เขาตั้งใจอนุรักษ์หรือว่ายังไง หรือว่าเขาก็
ร่วมมือกันครับ
อ๋อ
เชิญด้านนี้ด้วยครับ
อุดมโชคค่ะ ซึ่งสมัยก่อนได้รับเงินละ20 บาทนะคะ แต่ปัจจุบันได้ปิดให้บริการแล้วค่ะ ขณะนี้นะคะกำลังซ่อมแซมอยู่ค่ะเพื่อให้พักได้นะคะ ระหว่างซอย2กับซอย3นี้นะคะ ก็จะมีศาลเจ้าพ่อหลักเมืองค่ะ ซอย3นะคะก็จะมีร้านขายยาไทยยาจีนเพราะอนุสดนอกกันเหมือนชนิดนะคะ ถัดไปเป็นร้านไทยรูปศิลปชาติค่ะซึ่งเป็นร้านไทยรูปขาวดาวและรูปสีเปียนะคะ ระหว่างซอย3กับซอย4นี้นะคะ ก็จะมีร้านไปสารสมบัติค่ะซึ่งสมัยก่อนนะคะ เป็นโรงหนังลิเกเก่าค่ะ ตอนนี้ได้ปิดให้บริการแล้วนะคะชั้นล่างนะคะก็จะมีของเก่าไว้ให้ชมนะคะ ซอย4นะคะ ก็จะเหมือนสำเพ็งกรุงเทพค่ะ มีเสื้อผ้าสำเร็จรูปขายนะคะ มีของเล่นโบราณขายและให้ดูนะคะ ส่วนแม่น้ำที่ไหลผ่านตลอดหลายปีนี้นะคะ คือแม่น้ำท่าจีนค่ะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือแม่น้ำสุพรรณค่ะเชิญด้านนี้ค่ะ
อันนั้นมันอยู่ตรงไหน
ด้านนี้เป็นตู้เย็นยี่ห้ออิเล็กโทรลักซ์นะคะ ซึ่งใช้
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่บ้านโคกนะคะ
บ้านโคกนี่ครับ
บ้านโคกสุพรรณบุรี
เป็นแกลเลอรี่
ตลาดสามชุกพรุ่งนี้จะไปงานแต่งน้ำหวานวันนี้
อย่าเพิ่งพูดถึงเรื่องนั้นตอนนี้เที่ยวก่อนครับ มิมจะบอกว่า มันได้เทคนิคการถ่ายภาพอย่างหนึ่งแกรู้จัก Lomography ป่ะ
ไม่รู้จัก
มันเป็นการถ่ายภาพที่แบบว่า ถ่ายไปเลยอ่ะไม่ต้องคิดอะไรมากถ่ายเลย
ถ่ายไปเลยไม่ต้องปรับโฟกัส
นี่นะครับบ้านโคก มีแต่โครกเต็มหมดเลยครับ สาเหตุก็คือ เจ้าของร้านชื่อโค้กนะครับ แล้วก็ชอบ สะสมผลิตภัณฑ์ของโค้ก มาก ก็เลยเอามาอยู่ในร้านนี้ร้านบ้านโค้กนี่นะครับชื่อร้านบ้านโค้กเพราะว่าเจ้าของร้านชื่อโค้ก นี่นะครับ อันนี้ไม่รู้จะขายหรือเปล่า ไม่แน่ใจมี gift shop จุดจำหน่ายสินค้า เดี๋ยวจะขึ้นไปดูข้างถอดรองเท้าไหม นี่ครับ โค้กครับโค้กโค้ก นี่ครับสถานที่หนึ่งที่น่ามาเที่ยวนะครับตลาดสามชุก นี่ครับโฆษณาโค้กสมัยชันหลุยครับเอ็มสุรศักดิ์วงศ์ไทยกับซูโม่กิ๊ก สุดยอดครับมีกันดั้มก็มีกันดั้มด้วย แต่เป็นกันดั้มสมัยโบราณนะครับไม่รู้มันแถมเรื่องตั้งแต่เมื่อไหร่ อันนี้ก็เป็นพิพิธภัณฑ์ของเขานะครับ โอ้โห ถ่ายแล้ว แล้วมันอยู่ไหนมิม
อยู่พิพิธภัณฑ์ที่เราเพิ่งออกมา
เอาเหรอ
เขาบอกให้มานี่
เดี๋ยวเขามา เอ้ยแล้วเขาเดินไปไหนกันมา
เดินไปอ้อมนั่นแล้ว
เหรอ
อ้อมแล้วกลับแล้ว
ไม่เราว่า
มันเดินกันไวไง มันเดินอย่างเดียวกินอย่างเดียวเดินอย่างเดียว เดินกิน
เราว่าอยู่นี่ตลอดวันก็ได้นะ
มันเย็น
ไม่ใช่หมายถึงว่าอยู่ที่เนี่ยตลาดสามชุกเนี่ย
เหนื่อยแล้วเหนื่อยร้อน
แกก็ห่วงแต่เหนื่อยหมายถึงว่ามันมีอะไรให้ดูมากกว่าถ้าแบบเดินผ่านๆไง ถ้าเดินผ่านๆมันก็จะไม่เห็นอะไร
จ้า
ไอ้นี่เราทำสารคดีกันดีกว่าวะ อันนี้เป็นสารคดี
เดี๋ยวต้องค่อยๆหมุน
แบบประมาณว่า บ้านโคค่ะที่นี่บ้านโคค่ะ
ค่ะไปมาค่ะ วันนี้ได้มาเที่ยวบ้านโคนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็คืออะไรก็ไม่รู้ค่ะอันนี้ก็คือโค้ก
อันนี้ก็จะเป็นกระป๋องโค้กในแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะคะ อันนี้รุ่นปีพศ 2740 ยังไม่ถึง
อันนี้ที่ประเทศ
อนาคต
เป็น
อันนั้นของอนาคต
จีไลน่า ก็ อันนี้เป็น อะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออกค่ะ
เหมือนกันแหละเหมือนกันแก
อันนี้ซูมเข้าไปหน่อยค่ะช่วยซูมเข้าไปหน่อยค่ะ ซูมเข้าไปที่กระป๋องโค้ก เท่านั้นแหละค่ะ แล้วก็ซูมออกมาค่ะ
เราไปซื้อเสื้ออะไรอาจารย์
อัดแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
เราอยู่ที่บ้านโคกค่ะ
โค้กมาโค้ก
แล้วตรงนี้เป็นตรงไหนคะเนี่ย
หน้าห้องน้ำ
หน้าห้องน้ำเหรอคะไหนขอดูใกล้ๆเลยค่ะ ดูใกล้
เข้าไปดูในห้องน้ำตอนนี้ตุ้ยกำลังเข้าห้องน้ำอยู่
ห้องน้ำ
ตอนนี้ตุ้ยกำลังเข้าห้องน้ำอยู่ ตามมา ตามมาเราจะเปิดให้ผู้ชม
ติดลี้ลับ
อุ้ยตกใจ
ๆเดี๋ยวเอาเริ่มเปิดออกมาเลยเปิด ไม่5 4 3 2 1เรามาเปิดประตูกันค่ะ อันนี้ก็เปิดออกมาแล้วประตูห้องน้ำแล้วเรามาดูว่าใครอยู่ข้างในกัน
ไอ้นี่ค่ะกำลังขี้อยู่เลย ส้วมสะอาดมากเลยค่ะ เข้ามาดูแล้วค่ะ ปวดมากเลยนะคะ
กำลัง ค่ะเขียนจดหมายถึงจี้อยู่นะคะ
กำลังเขียนจดหมายถึงจี้อยู่
ฮาร์ดฮาร์ด ฮาร์ด เอาที่เขียนมาโชว์หน่อยแล้ว
ฮาร์ดกำลังเขียนจดหมายถึงคนรักนะคะ ดูอากับกิริยาของไอหมูนะคะ
คนรักเขาอยู่ตรงนี้ค่ะ
เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บึงฉวากนะครับ เรากำลังจะเข้าไปดูโชว์อีกครับ โชว์ตลอดครับ ไม่รู้จะให้โชว์อะไรนักหนา นี่ครับ
นี่ไง แอม เอาเป้ย เป้ยเป็นพิธีกรค่ะ
บีก็เหมือนดารานะ
บีเหมือนกันแล้วยืมมาใส่
ครับ โอ้ทำไมต้องใส่ล่ะครับปิดบังล่ะครับ โอ้ยอย่าคนอื่นด้วยแอมคนเดียวดูไม่ดีเท่าไหร่เอาไม่ใช่ ครับอะไรครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่บึงฉวากนะคะเดี๋ยวจะเข้าไปดู
มึงสมด
การอะไรอะโชว์สัตว์น้ำ
ครับเดี๋ยวแอมจะลงไปว่ายให้ดูครับเอาไม่ใช่
เฮ้ยกระโปรงมันหลวมขึ้นกว่าเมื่อเช้าอีกว่ะ จะรู้ไหมนะ
นี่ครับ เราก็จะเข้ามาดูปลา โอ้โหปลาบึกครับ อันนี้เรียกว่า red tail นะครับ ใช่ป่าวะ ปลาบึกครับไม่ใช่ red tail นี่ครับหน้าเหมือนกันไหมครับสังเกตดูหน้าเหมือนกันเลยนะครับ
เอ้าอันนี้ปลาตีนนะหน้าเหมือนปลาตีนเลย
<laughs> ปลาบึกปลาบึกเป็นปลาน้ำจืดนะครับ นี่ปลาเลินครับแปลว่าเรียนครับ นี่นะครับเป็นจระเข้น้อยนะครับ ไข่จระเข้
ปลาทะเล
ในตู้ปลาหาที่อะไร
แกต้องอ่านชื่อ
อย่าเลยอย่าเลย
เพราะว่าเมื่อกี้อ่าน
แอมทำปากแบบปลากระเบนนี่เอาไม่ใช่
ไม่ได้แล้วมันแบบไม่ได้ feel
มึงจะพูดอะไรมึงพูดมา
Fresh Water South of America เป็น สติงเก รู้จักอ่ะ
อะไร
สติงเก
อะไรคือสติงเก
แล้วมันไปเอาตัวนู้นบ้างมา
มึงจะดูปลาตะเพียนน้ำเพี้ยอะไร
มันเหนื่อย
เป็นปลาไหลไฟฟ้าใช่ไหม เราโดนโอกาสโดนไฟฟ้าช็อตตายได้ น่ากลัวมาก
ไป
จ้า จอที่ชมไม่เหมาะสมกันสวัสดีนะครับมาก่อนนั่งหน้านะครับมาช้าจะได้ยืนอย่างแน่นอนเพราะที่มีสันเหมือนที่อื่นครับต้องยืนด้วยลำแข้งของตัวเองแล้วล่ะจ้ะ 4 นาทีสุดท้ายครับสำหรับวันนี้ อยู่ที่ตั้งบ่อจระเข้นะครับ3 ไร่เศษครับจระเข้ประมาณ100 กว่าตัวครับจับมาแสดงโชว์เพียง7 ตัวเท่านั้นล่ะแม่ หมดหรือยังละแป้งอ่ะ ครับเราลาคุณหมอก็กราบไหว้คุณยายกันเพียงสักครู่หนึ่งครับในช่วงนี้ เอาละ เนี่ยครับเสร็จสับประชาครับอยากจะสูบน้ำกันสักก่อนที่เจ้าคุณหมอ นี่ทำการสาดน้ำใส่พื้นแสดงปอกระยะกระแรงขันกันเลยก็ได้ครับในช่วงนี้ครับสร้างความชุ่มฉ่ำขึ้นให้แก่เจ้าจระเข้ ว่าอากาศมันร้อนครับฟังสิ เอาตัวนู้นเลยไอตัวไหนตัวที่โกงหลังกันเลย โอเคครับ เอาละนี่ เอาละครับไล่ไปทางด้านโน้นโอเค เอาชูทางหางไปเลยดีกว่าครับพี่สกุลครับเลย ไม่เราไม่ช้าความพยายามครับพี่สกุลบอกว่าอย่าช้าเสียเวลาลากไปเลยโอเคครับนี่ ว่าขึ้นมาระวังแค่หลังกันด้วยนี่ โอเคครับ เอาเลยชูชาหางกันมากับพี่เสือครับนี่ระวังแค่หลังกันด้วยล่ะ ลากมาแล้วครับโอ้โหหางยาวคุณหมอหน้าไปทำเน็กไทพันคอเนาะ ลากขึ้นมาอีกหน่อย
มาตีใครตีมัน
อีกนิดอีกหน่อย ไปอยู่ข้างหน้าสิแม่ยืนอยู่ได้ทำไมล่ะเนี่ย ไม้ทิ้งไปเลยนี่ทิ้งไม้แล้วครับจับด้วยมือเปล่า เอาล่อแน่มีการล่อนี่ครับโอ้โห ดูสินั่น อายลูกไหมล่ะคุณหมอ อ้าวล่อเลยครับนี่พี่ซื้อเขาบอกว่าไม่กลัวครับหลอกล่อเลยครับอ้าวพี่ซื้อครับกางเกงหลุดครับนี่ อ้าวล่ะเอาเฮ้ยเอาครับอีกนิดนึงอีกหน่อยหนึ่งว่าแล้วเอาหนึ่งว่าอีกนิดนึงอีกหน่อยหนึ่งว่าแล้วอีกอย่างแล้วครับ โอ้โหโอ้โหเป็นยังไงร้อนไหมล่ะนะ โอ้ปล่อยไปได้ มันลื่นครับนี่ เอาครับพี่เสือบอกว่าจัดแต่ละกายกันสักก่อนครับในช่วงนี้ครับนี่ เอาละครับม้วนหาสเล็กน้อยเข้าสู่หน้าปากจระเข้สาดน้ำใส่ก่อนให้เทใจเย็นชื่นก่อนครับ ไม่งับ เข้าข้างหน้ามาแล้วครับงับครับเข้าหลัง เลยดีกว่าเป็นไงนะหมอตะไงดูสินะอยู่ไหมเอา อะไรหักล่ะครับ ฮะ อะไรหักล่ะ เบื้องแตกเลยเนาะโอ้โหแม่หน้าหน่อย ของเขาดีจริงๆนะคุณหมอตัดต่อหรือเปล่าเนี่ย ของแท้ครับ โชว์หวาตัดสินใจแน่ๆแล้วครับยัดครับโชว์หวาแล้ว อ้าว แล้วทำไมไม่เอาเองเรา แม่ นี่เด็กคุณหมอ เข้าปากจระเข้ เอาละครับนี่นะครับฉากนี้ครับหมอบอกว่าจะล้วงแขนให้น้องครับ ศิษย์ผู้น้องบอกว่าหาแหวนไม่เจอครับมิสเตอร์สกลจะอาสาล้วงให้ เอาละครับบอกว่าไม่น้องเล่นแล้วล่ะพร้อมยังเจ้าคุณหมอพร้อมแล้วครับพร้อมแล้วเจ้า การมาขาด โอ้ โอ้ ไม่คนละตัวมันงับยังไงคุณหมอต้องย้อยโป๊ะเลย เอาละครับหมอบอกสกลบอกว่าอย่าเราอย่าเล่นสิฉากนี้หวาด แม่ ระแวงครับอยู่ที่บ้านระแวงอย่างนี้หรือเปล่าแล้วนะ นิดหน่อยเนาะ เอาละครับหมอเขาบอกไม่เราเล่นแล้วครับว่าแล้วตัดใจกระทิ้งไม้เลยช่อ ย่ำเลยครับนี่เข้าไปเข้าเปล่าครับและเห็นไหมละแหวนน่ะและยังบอกไปมือบายบาย งับไม่เราเจอไปล่ะไม่เจอ ฮะ มันมีตัวใหม่
เอาครับหันมาหน่อยครับ อันนี้เป็นงานอะไรครับ
อันนี้เป็นงานแต่งงานของน้ำหวานค่ะ
คนที่เท่าไหร่ของรุ่นครับ
คนแรกเลยค่ะแล้วคาดหวังว่าจะได้หลานคนแรกของรุ่นไปด้วย
โอเคครับ แล้วไหนทองอะครับไม่เห็นมีใครเอาทองมาให้เลย การถ่ายรูปไม่สนใจฟ้าดินนะครับ สวัสดีครับคนนี้ทำไมหน้าไม่คุ้นเลยครับ คนนี้คือใครครับ
ทำไมสวยขึ้นอะเด็ก
โอ้
ชมตัวเอง
อย่าพูดคำนี้เลยครับเอาไม่ใช่ อันนี้มาจากไหนครับ
มาจากบ้านสิคะ
อ๋อบ้านอยู่ที่ไหนครับ
บ้านอยู่บนประเทศไทยนี่แหละค่ะ
อ๋อที่แห่ระเบิดเนี่ย
ต้อง ถ่ายวะ
ที่แห่ระเบิดนั่นเหรอครับอ๋อโอเคครับ
โอ้ ย
โอ้อันนี้สวยผิดหูผิดตาเลยนะครับเนี่ยจำไม่ได้
วันนี้นะคะดีใจมากเลยค่ะได้มางานน้ำหวานกับเติ้ลนะคะลงทุนเช่ารถกันมาเลยค่ะ
ครับ ครับครับ
เยี่ยมยอดเลยค่ะ
โอ้โหอันนี้พยายามมากครับวันนี้แล้วคนนี้ครับ
แอบแต่งให้
อ๋อสุดยอดครับ วันนี้ได้รับคำชมว่าเป็นดารานี่ครับ
ใคร
ดารา
จะเป็นใคร
วันนี้เป็นดารา
เอาถ่าย
คนนี้กิ๊กแอมครับ โนกิ๊กแอม มีอะไรพูดไหม ซึ้งน้ำตาไหลเห็นไหม
ค่ะ โออิจฉามากเลยอ่ะโออิจฉา
ปวดขี้เลยปวดขี้
ก็เลยโอเลยจะเข้าหอแทน
โอบอกว่าโอจะไม่แต่งแล้วโอจะฉุดหนีไปเลยพอแต่งแล้วหน่อยหน้าน้ำหวานอ่ะ
อันนี้เป็นบรรยากาศในงานนะครับ งานแต่งงานของนวนะครับ เตรียมแต่งงานนะ เดี๋ยวจะมีหน้าที่ในการเป่า
ใครก็ตามที่ครองคู่กันมีพื้นฐานมาจากความรัก เขาทั้งคู่ก็จะมีความสุข วันนี้ปรานใจนะคะ ว่าเจ้าสาวนั้น
ไปดิไปดิ
จะส่งต่อความรักนี้นะคะให้กับ สาวผู้ใหญ่นะคะ
ถ่ายกูก่อนเลยถ่ายกูก่อนเลย ถ่ายกูก่อนเลย
ไปตรงกลางไปตรงกลางไปตรงกลาง
เพราะว่า เพื่อนทันตแพทย์เพิ่งมีน้ำหวานนะคะน้องน้ำหวานแต่งงานคนเดียวเลยนะคะเรียนต้อง6 ปีนะคะเรียนนานมาก ค่ะ นับพร้อมๆกันนะคะ
ผักบุ้งลอยฟ้า
พร้อมๆกันนะคะ นี่ลูกเล่นนะคะยิ้มหวานนะคะ3 2 1
แรงไม่ถึง
ค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
เฮ้ยบอกให้มึงออกไปเฮียนี่
และในวันนี้นะคะมีนักร้องรับเชิญนะคะเป็นนักร้องกิตติมศักดิ์นะคะคือคุณสมสภาพพงษ์กันทาหรือที่เรียกกันว่าพี่แต๋ววันนี้จะมามอบเพลงอันแสนไพเราะให้กับหลานสาวนะคะแล้วก็ให้กับคู่บ่าวสาวแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะขอเรียนเชิญคุณพี่แต๋วค่ะ
ใครได้ครับใครได้ครับ ได้เลยได้เลยไม่ได้ เอาเค้กเค้กเค้ก